สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว อดีตกปปส.อ่านแถลงการณ์ เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ต้านรัฐประหาร หนุนนักศึกษา จี้บิ๊กตู่ลาออก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในช่วงค่ำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ที่หอศิลปวัฒนธรรม แห่งกรุงเทพมหานคร เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ออกแถลงการณ์ ขอให้นายกรัฐมนตรีลาออก และรัฐสภาเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยมีนายวสันต์ สิทธิเขต เป็นผู้อ่าน มีเนื้อหาดังนี้ สืบเนื่องจากคณะคสช.ได้ทำการรัฐประหารเมื่อ หก ปีที่ผ่านมา คสช.ได้ทำการยึดอำนาจ โดยตั้งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี บริหารประเทศเพื่อพวกพ้องและกลุ่มเจ้าสัว ทุนผูกขาดเอื้อประโยชน์ส่วนตน ซ้ำยังใช้งบประมาณเพื่อทำประชานิยม ให้คนรัก ศรัทธาในตน ซึ่งไม่ใช่ทางแก้ปัญหา แต่ยังสร้างความอ่อนแอแตกแยกในหมู่ประชาชน ใช้เนติบริกรพลิกลิ้น แก้เกมส์การเมือง เยาะเย้ยเหยียดหยามประชาชน หนำซ้ำเมื่อพวกตนทำผิด ก็ออกตัวปกป้องอย่างหน้าด้านที่สุด และเลวร้ายที่สุด คือร่างรัฐธรรมนูญ ออกกฎหมายเลือกตั้งเพื่อสืบทอดอำนาจตนเองและพวกพ้อง พอแพ้ก็ใช้เล่ห์กลโกงเพื่อมีอำนาจบริหารบ้านเมืองต่อไป อีกทั้งใช้กฎหมายเผด็จการ ลิดรอนสิทธิเสรีภาพ เข้าคุกคามข่มขู่ประชาชน เพื่อสร้างแต่ความมั่นคงในอำนาจของตัวเอง รวมถึงบริหารราชการตามอำเภอใจ ทำเศรษฐกิจพังพินาศ ประชาชนเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง จนนักเรียนนักศึกษาประชาชน ทนไม่ไหว ลุกขึ้นมาเรียกร้องขับไล่ ให้รัฐบาลลาออกและแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง เพื่อเปิดทางให้ประชาชน ร่วมสร้างสรรค์อนาคตของประเทศไทยใหม่ ให้มีความยุติธรรม เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย จึงมีข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ หนึ่ง เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอให้นายกรัฐมนตรีลาออก โดยเหตุผลข้างต้นที่กล่าวมา และพรรคการเมืองเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร สอง เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอให้สวงดออกเสียงในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี ในระหว่างรอการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เนื่องจากไม่ได้มาจากเจตจำนงของประชาชนในการเลือกผู้แทน สาม เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอให้รัฐสภาเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นปัญหาความขัดแย้ง โดยเฉพาะการสืบทอดอำนาจของคสช.หลังจากนั้นจึงยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ สี่ เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอให้รัฐบาลหยุดใช้กฎหมาย กลั่นแกล้งคุกคามประชาชน โดยเฉพาะแกนนำนักศึกษา และภาคประชาชนทั่วประเทศ ที่เคลื่อนไหวทางการเมืองและสิ่งแวดล้อม ห้า เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอสนับสนุนพลังนักเรียน นิสิต นักศึกษาที่ออกมาเคลื่อนไหว เพื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญและประชาธิปไตย สุดท้ายนี้ เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอเรียกร้องให้รัฐบาล อย่าบิดเบือน ใส่ร้ายป้ายสี ใช้ความรุนแรงหรือจัดตั้งอันธพาลการเมือง เพื่อมาทำร้ายประชาชน อันเป็นการสร้างเงื่อนไข ในการก่อรัฐประหารอีกครั้ง ซึ่งเป็นการสร้างปัญหาให้เลวร้ายยิ่งขึ้นต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดเครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอคัดค้านการรัฐประหาร และรัฐบาลแห่งชาติ ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ